ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสิหนูเป็นตัวผู้ ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันอ้วนเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินทุกคนต้องเดินต้องเดินเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ อันนี้ดูนี่อีกตัวหนึ่ง ตามมาตามมาตามกันอู้มันเดินได้เป็นแถวเลยมันเดินเดินได้เดินได้โอ้เดินตามมาตามมาไม่ใช่ไม่ได้เอาสากรู้แล้วว่าเดินได้อะให้น้องเดิน สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะทุกคนครับหลังจากที่แบบเราใช้หญ้าเทียมใช่ไหมกันทุกคนแล้วแบบว่ามันทำให้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งคือหญ้าเทียมอ่ะเวลาน้องฉี่น้องเอือมันทำความสะอาดยากมากแล้วก็มันแบบมันเก็บหมักหมมสิ่งสกปรกกับทุกคนคือมันเก็บสิ่งสกปรกกับทุกคนวันนี้ก็เลยจะเป็นต้องทำความสะอาดอีกหนึ่งครั้งแล้วก็วันนี้เราจะพาไอ้เต้าน่ารักทั้ง8ตัวทุกคนออกมาเจอแสงแดดบ้างนะครับหลังจากที่ตั้งแต่คลานออกมาจากท้องแม่ทุกคนยังไม่ได้เจอแสงแดดเลยเจอแต่แอร์ไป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 มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ เดี๋ยวเราจะเอาออกไปทั้ง8ตัวนะทุกคนใส่กันเดี๋ยวจะเอาใส่กล่องนี้ก่อนนะเอาใส่กล่องนี้แล้วก็ออกไปหน้าบ้านแล้วก็เดี๋ยวให้ยายทำความสะอาดตรงนี้นะยายนะ พูดดังๆบังคับยายทำความสะอาดในตัวนะยายนะยายก็เอาไปทำความสะอาดนะยายนะ มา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 ใครจะไปข้างนอกบ้างนะใครจะไปโดนแดดบ้างนะโอ้ย ยายใจหายหน้าเขาสะเบื้องเสี่ยวนอกไปข้างนอก มาสิลูกโอ้ หลับอยู่น้องหลับอยู่ไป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 โดนแดดบ้างโดนแดดบ้าง โอ้ยไปโดนแดดโดนแดดโดนแดดกรงมันสกปรกมากเลยอะเนี่ย หญ้าเทียมเป็นเหตุสังเกตได้เพราะว่าข้างล่างมันไม่ได้ซึมแล้วแบบว่าเหมือนความเป็นหญ้าใช่ไหมทุกคนพอความเป็นหญ้ามันจะมีแบบซอกเล็กๆน้อยๆใช่ไหมแล้วมันทำให้แบบเก็บหมักหมมความสกปรกไว้ในนี้จะทำให้แบบคิดว่าอนาคตข้างหน้าต่อไปยาวๆคงไม่ดีแน่เลย ไม่ได้แล้วลูกเอาน้องออกไปข้างนอกน้องออกไปข้างนอก โอ้ยอ่ะ ดากทะลุอิสระอ่ะไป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 ดูทุกคนไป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 
A few moments later.
อันนี้เจอหญ้าจริงบ้างนะลูกนะให้ลูกออกมาเจอหญ้าจริงหน่อยหลบไป หลบไป ไอ้เต้าตัวเล็กไอ้หญ้าจริงเจอแสงแดดหน่อยไอ้หญ้าเจอแสงแดด เจอแสงแดดหญ้าจริงๆ ช่วงนี้คืออ่อนอัวแท้ เอาไปเจอหญ้าจริงตรงนู้นบัสเอาไปจับใส่แสงแดดสิ แสงแดดแสงแดดโยเยโยเยไปหมดเลยโยเยโยเยไปหมดเลยอันนี้หญ้าจริงนะทุกคนนี่เห็นไหมเห็นน้องไหม เห็นน้องไหมทุกคนอันนี้เป็นโอ้โหจะมันอุ่นอัวได้เขาสากออกไปอันนี้จับเลียงเลียงเลียงได้ไหมโอ้ขอโทษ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 ออกไปหน่อยเดินนี่เดินหญ้านี่จะได้แบบว่าเจอแสงแดดบ้างลูกแสงแดดมีวิตามินดีนะช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงนะลูกนะ จริงปะจริงสิ อยู่เฉยๆมองกล้องลูกมองกล้องมองกล้องมองกล้องนู่นมองกล้องนู่นเดิน เดิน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 โอ้เจ้าน่ารักจังเลย มาอยู่ซื้อเนาะ โอ้มันไหมทุกคนอันนี้น้องกำลังเดินน้องกำลังเดินเดี๋ยวให้ดูมุมนี้ โอ้ลูกอันนี้แสงแดดจริงๆอันนี้คือหญ้าจริงๆเลยนะ นี่คือหญ้าจริงๆหญ้าจริงๆลูก หญ้าจริงๆน้องไม่เคยเจอหญ้าจริงๆนี่คือครั้งแรกทุกคนที่พาน้องออกมาแบบว่าสนามหญ้าจริงๆเลยอ่ะ เป็นยังไงบ้าง บ่ค่อยชินปานใดว่ะ มันมีความเหม็นๆหญ้าเขียวบ่ค่อยถือปานใดปกตินอนใส่ชีวิตแต่ในห้องแอร์ได้นี่นะ โอ้ดูไอ้เต้าไอ้เต้าเดินดูไอ้เต้าเดินไอ้เต้าเดิน โอ้ไอ้เต้าเดิน น้องไงลูกน้องไม่เคยเจอแบบว่าเจอหญ้าจริงๆสักครั้งในชีวิตแดดบ้าน มันไปใช้แดดนะอู้มันเดินยัวเยียยัวเยียเลยอันนี้คุณพ่อก็ได้แบบว่าพยายามนำลูกสู่แดดออกมานอกข้างนอกปะ
เออ
ไม่ได้ลูก
บักมั่ว
นี่ไง อู้ ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันอู้เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินทุกคนต้องเดินต้องเดินเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ อันนี้ดูนี่อีกตัวหนึ่ง เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้เดินไปนอนเหรอ ฮะ เดินไปนอนเหรอโอ้ฮัลโหล สวัสดีค่ะสวัสดีครับสิหนูเป็นตัวผู้ บาด แบบว่าออกมาพาออกมาเดินนะหนูจะเข้าไปนอนแบบนี้ไม่ได้ออกมา มุดเข้าไปเห็นยังออกมาออกมาออกมา อู้ดูสิโยเยะไปหมดเลยทุกคนดูภาพนี้ไอ้เต้าโอ้อันนี้คือภาพความน่ารักอันนี้คือมุมหน้าบ้านทุกคนอาจจะแบบไม่ค่อยได้เจอเพราะเราไม่ค่อยได้ถ่ายมุมนี้กันสักเท่าไหร่ดูดิ จะปล่อยไว้แบบนี้เหรอ เอ้ยอันนี้มันจะร่วงใส่หัวน้องไหมอะไอ้บาส เนี่ย ผลของต้นอันเนี้ยมานี่มานี่ลูกมามุมนี้มามุมนี้ เดินมาหากล้องมานี่เดินมาหากล้อง บาสเอาเดินมาหากล้องมุมนี้อันนี้ เดินมามุมนี้เดินมามุมนี้ บาสเอามามุมนี้มามุมนี้ให้ได้ เอามาเรียงนี่อะ เดินมาหาเก่งหน่อยเร็วเดินมาหาเก่งหน่อยเดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่ เดินมานี่เดินมานี่ เดินมานี่จะได้เข้าป่าทำไมเล่าเดินมานี่เข้าป่าไปแล้วหนึ่งตัวทุกคนออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่ อย่างนี้หน่อยเดินมานี่ ตามมาตามมาตามกันอู้มันเดินได้เป็นแถวเลยมันเดินได้เดินได้โอ้เดินตามมาตามมาไม่ใช่ไม่ได้เอาสากรู้แล้วว่าเดินได้อะให้น้องเดิน หนูเดินมานี่ลูกเดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดินเดินเดินมากินนมนี่มากินนมเก่งนี่มาเก่งมีนมสองเต้าสีชมพูด้วย โอ้มาแล้วไอ้เต้าอ้วนดำมาแล้วไอ้เต้าอ้วนดำมาแล้วตามข้างหลังตามมาข้างหลังตามมา
เอามันขี่
ใส่ไฟขี่
สีน้ำตาล
ขี้ไม่เป็นไรลูกมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ดาราเซเลบยังขี้ได้เลยหนูก็ต้องขี้ได้หนูเป็นหมา
แล้วสีขาวมันยางไปใส่ขี่
โอ้ขี้เป็นเรื่องปกติซากบาดมึงถ่ายมุมนี่ดูทุกคน
ลงมาแม่
ลงไปดูน้องนู่นมันจะปีนหลังกูเห็นยังดูนี่นะ ดูน้องดูน้องดูน้อง
เอาสีขาวออกมาจากขี้ดู
ขาวไหน
อยู่นั่นล่ะนั่นเด้สีส้มๆนะ
อ๋อขี้ตรงนี้บอก อ๋อกูนึกว่าเม็ดพริก <laughs> เขานึกว่าเม็ดพริกกูว่าสิยิบบอกอยู่เมื่อกี้นี่ ปกติสากมันทำความสะอาดขี้น้องสาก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 ขี้น้องลูกขี้น้องขี้น้องอันนี้ขี้น้องขี้น้องดมดูดมดูดมดู
กินเลยมึง กินไหม
หมามันบงงูพ่อสิกินขี้หรอก ไอ้เต้าน่ารักนี่สนามหญ้าดีนะทุกคนที่เรามีสนามหญ้าจริงๆให้น้องได้เดินเล่นนะครับนอกจากในบ้านแล้วก็ยังมีด้านนอกด้วย อันนี้ เดินได้ไหมปัดมันไปก็เดินมันก็เดินมากองกันเยอะๆแล้วก็มานอนกันอยู่ดีอ่ะ
โอ้สีดำ
เดินได้แล้วก็เนี่ยอะสุดท้ายก็นอนกองกันอยู่ดี เห็นไหม บัสมันสิกินนมขึ้นไหนบุนี่ อันนี้ไม่ใช่นมลูก อันนี้มันใหญ่กว่านมเยอะมาก ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นมไม่ใช่นมไม่ใช่นม มันไม่ใช่นมนะ บัดมันไม่ใช่นมแต่ก็รักสากเหมือนเดิมไง โอ้ยอีสากอีห่า
เอามันทับหมา
มันนั่งทับหัวน้อง ดูทุกคนดูดิไอตัวนี้ไอตัวนี้ จะพาออกมาเดินเล่นแต่ว่าน้องก็แบบว่ามีความพยายามที่จะนอน เนี่ยก็แบบว่าเหมือนพาออกมานอนสนามจริงๆอ่ะ ไปแล้ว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  นี่ไงบัส มันไม่มีนมนะตรงเนี้ย ตรงนี้มันไม่มีนมดูลูกตรงนี้ไม่มีนม ไม่มีนมโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจะพากลับเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวรอยายทำความสะอาดก่อนนะ นี่ เหมือนจะไม่ได้เดินเลยเนาะ นั่นแหละทุกคนตอนนี้ก็ วันที่ถ่ายทำนี่คือวันที่เท่าไหร่บาสวันที่29ใช่ไหมวันนี้คือวันที่29น้องเกิดวันที่12นะครับทุกคนก็ระยะเวลากว่า10วันนะครับตอนนี้น้องลืมตา <laughs> น้องลืมตาแล้วน้องก็เดินได้แล้วกำลังแบบพยายามตั้งเขาเรียกอะไรตั้งไข่อะทุกคนแบบว่าพยายามแบบจะหัดเดินให้ได้ทุกคนก็หลังจากนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตให้ดูกันเป็นระยะเพราะว่าทุกพัฒนาการของหมาน้อยนะฮะอยากให้ทุกคนได้คอยติดตามความน่ารักกันไปเรื่อยๆทุกคนเพราะว่าน้องน่ารักมากจริงไอ้เต้า8ตัวอะไรอะลูก โอเคโอเคโอเคมาอยากออกกล้องเหรอมาออกกล้องออกกล้องออกกล้องไอ้เต้า8ตัวน่ารักมากจริงๆทุกคนคือพัฒนาการของเขาโตเร็วมากไม่ใช่เร็วแบบนิดเดียวนะแบบเร็วมากอะทุกคน เอาละวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะจะได้เจอน้องในทุกๆเช้านะครับทุกคนถ้าเกิดว่าไม่กดติดตามคลิปจะมันไปเด้งหน้าฟีดนะเอาละขอตัวลาไปก่อนนะเอาสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย